ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรายการ ไร้สาระ ชื่อนะคะที่เราต้องแขวนไว้ ข้างหลังก็จะมี ticket นะคะ วันนี้เราลง basic course อีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ gala dinner มันก็ต้องมีจะเป็นเครื่องที่เราก็ใช้กันที่คลินิกเนาะเป็นแบบนี้ คิวในนี่นะคะ
เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของคนไข้เราทำได้
แพงแค่ไหนก็จะซื้อ
เกศา Total Hair Solution
ค่ะ พบกับเรา3คนนะคะหมอจิ๊บหมอวิวแล้วก็หมอกิ๊กค่ะ
หมอกี
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรายการไร้สาระ
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยค่ะ
คุณไหม
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปปานามาเพื่อไป อบรมสมาคมผม
ใช่
สมาคมผมโลกนะคะ
งานนี้เป็นงานแบบระดับโลกเลยนะคะ ไปกันทุกประเทศเลย
ก็เดี๋ยวมี how to ไปด้วยเนาะสำหรับคนไทยที่ ไม่รู้ว่าจะไปปานามายังไง แล้วก็ไปรูทไหนสะดวกสั้นที่สุด
เรื่องของวีซ่า transit วีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกด้วยแต่เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนอันนี้นะคะ เกษาเนี่ยลงทุนเหยียบล้าน
อืม
พาพวกเราเนี่ยไปที่ปานามานะคะลืมบอกคลิปนี้สนับสนุนโดยเกษา
เกษาขอบคุณนะคะ
แล้วก็ Follicare ค่ะ คลิปนี้ต้อง tie-in Follicare เยอะๆเพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของเราเข้าไปกันค่ะ
ติดตามตอนต่อไปค่ะ
วันนี้เราไปปานามากันนะคะจะไป อบรมสมาคม ISHRS นะคะก็เป็นสมาคม เรื่องของอบรมเกี่ยวกับผม
สมาคมปลูกผมโลก
เป็นสมาคมปลูกผมโลกนะทีเนี้ยเขาจัดปีละครั้งที่ปานามาปีนี้เขาจัดที่ปานามาส่วนปีหน้าเนี่ย
ก็คือจะเวียนไปแต่ละประเทศไม่ซ้ำกันทั่วโลกนะคะ
เวียนไปเรื่อยๆ
ก็คือถ้าเราสนใจในการอัปเดตความรู้เราก็ต้องไปร่วมเนาะ
ค่อยมีคนไทยที่บินจากไทย ไปปานามาตรงๆดังนั้นการหาข้อมูลก็คือ ไม่มีไม่ค่อยมีเลยมีกระทู้พันทิปอยู่1กระทู้2กระทู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คลิป YouTube ก็ไม่ค่อยมีเนาะ
อืมจริงยูทูบก็ส่วนใหญ่บินจากต่างประเทศ
ถ้าเราจะไปเนี่ย ปานามาเนี่ยเราต้องดู transit ด้วย คือถ้า transit ที่อเมริกาหรือว่าแคนาดาเนี่ยมันจะต้องมี transit วีซ่า ซึ่งถ้าเราแค่ไป transit เฉยๆเนี่ย เราไปไม่ได้นะแต่ปานามามันฟรีวีซ่าสำหรับคนไทยแต่ทีเนี้ยถ้าเราจะไปโดยที่ไม่ใช้วีซ่าเลยมันก็มีวิธีเหมือนกันแต่เราก็ต้องเลือกสายการบินที่ไฟที่ไปปานามามันก็มักจะมาจากอเมริกาก็อาจจะมีจาก โซนยุโรป ซึ่งโซนยุโรปเนี่ยเวลาขอวีซ่าก็ต้องขอวีซ่าเชงเก้นแต่ว่าตัวอัมสเตอร์ดัมเนี่ยถ้า transit เฉยๆเราไม่ต้องขอวีซ่านะ
เราจะไปก็คือเดี๋ยวเราจะไป transit ที่
เราจะไป transit ที่อัมสเตอร์ดัม
ประเทศเนเธอร์แลนด์
อันนี้ไม่ต้องขอวีซ่าก็คือเราสามารถไป transit ได้ แต่ทีเนี้ยตอนขากลับเนี่ยเรากลับ France
ฟรานซ์
Air France
จะไป transit ที่ปารีส ปารีสก็ไม่ต้องใช้ transit visa เหมือนกันสำหรับคนไทยนะคะ
ถ้าสมมุติต้องเปลี่ยน terminal ในนั้นน่ะต้องมีวีซ่า
ใช่ ก็คือเป็นข้อยกเว้นว่าคือต้องเป็น terminal เดียวกัน
แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นปานามาไปเชงเก้น2อัน2ที่ แล้วไปไทยอ่ะก็ไม่ได้ต้องขอวีซ่าเหมือนกันอย่างเช่นสมมติว่าปานามาไปอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ไป ปารีสนะแล้วก็ไปไทยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องขอวีซ่า
ก็คือ transit สองที่เป็นเชงเก้นทั้งสองที่
2ที่ใช่ก็คือตอนแรกอ่ะเกือบจองอันนี้ไปแล้วแต่ว่าเรามาดู flight ที่มันแบบมี transit เดียวที่ปารีสนะก็โอเคคือไม่ต้องมีวีซ่าก็คือสามารถผ่านได้อันนี้เราก็ รู้สึกโล่งโล่งใจ ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะพาเที่ยวเพราะว่าเราอาจจะมีว่างนิดหน่อยก่อนที่จะกลับไทยนะคะน่าจะถึงเย็นตื่นเช้าเนี่ยเราก็จะมีเรียนที่สมาคม
บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าปานามามีอะไรบ้าง
ISHRS เนาะเป็นเรียนเกี่ยวกับอัปเดตแล้วก็เราจะอัปเดตกันประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวยังไงหมอวิวนะคะหมอจิ๊บนะคะแล้วก็หมอกุ๊กกิ๊กนะก็จะมาอัปเดตนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอยากให้เทคนิคปลูกผมของเราเนี่ยแล้วก็การรักษาทั้งหมดเนี่ยมันอัปเดตแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะมอบให้คนไข้ทุกคนแล้วก็ผู้ชมทุกคนนะคะถ้าสมมติว่าใครเนี่ยมีคำถามอะไรอยากถามนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยถามมาได้เลยเดี๋ยวหมอวิวเนี่ยตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยให้นะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าถึงแล้วเป็นยังไงบ้าง
พร้อมนอนมากเลยค่ะ
ทุกคน ไม่ไหวแล้วจ้า จิ๊บ
หน้าแบบ
นี่คืออะไรเปลี่ยนกางเกงแล้ว
พร้อมนอนแล้วหนึ่ง
พร้อมนอนแล้วจ้า ดูสภาพหน้าแต่ละคน เอาแต่จิ๊บ
หน้าสดไม่งดบำรุงสดแล้ว
ยังแบบ สดแล้วเหรอ
สดแล้ว
เอาเหรอโอ้ตายแล้วยังสวยอยู่เลย
อ๋ออิทธิฤทธิ์โบท็อกซ์
อันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไป ที่ gate ที่เราจะไปอัมสเตอร์ดัมนะคะก็ เดี๋ยวเราไปดูในเครื่องกันว่าเราจะได้กินอะไรไหมในนั้น <laughs> นะคะเวลาในการเดินทางก็น่าจะประมาณกี่10 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป transit ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะแล้วก็เดี๋ยว มาอัปเดตอีกทีที่อัมสเตอร์ดัมว่าที่นั่นเป็นยังไงเพราะไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เรากำลังนั่งรอขึ้นเครื่องเนาะใช่ไหมหมอจิ๊บ
ใช่ค่ะ 10 ชั่วโมงนี้เราก็จะนอนอย่างเดียว
กินไหมจะได้กินไหม
อาจจะไม่กิน
ถ้าจะไปปานามานะคะต้องมีฉีดวัคซีนไข้เหลืองแล้วก็ต้องมีสมุดวัคซีนด้วยอันนี้ ไหนหมอจิ๊บขอดูหน่อย
อันนี้ก็จะเป็น วัคซีนที่เขียนว่า เราก็จะเปิดหน้าไปที่ yellow fever
นี่นะใช่ไหมที่เป็น yellow fever
ใช่ อันนี้เป็นวัคซีนเชื้อเป็น นะคะ ฉีดแล้วผู้หญิงต้องห้ามท้องนะ1 เดือนภูมิขึ้นประมาณหลังจากนั้น1 เดือนปะ
ใช
อัน่นี้ก็ฉีดมาแล้วเนาะถึงเข้าประเทศได้นะคะ เพราะว่าที่ปานามามันเป็น
เออ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้โควิดเหรอ
มัน ปานามามันเป็นที่ที่มีไข้เหลืองอยู่
อันนี้เป็นสมุดวัคซีนโควิดเนาะ
ฉีดกี่เข็มก็ลงไป
ก็ต้องเตรียมไปด้วยนะคะถ้าจะเดินทางนะ
อันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ International Vaccine Prophylaxis แปลว่าสมุดวัคซีน International อันนี้ของโควิดก็แยกเล่มกันเนาะ
อืม ตอนนี้เราถึงที่อัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป transfer gate เนาะโอเคไป เดี๋ยวเราดูก่อนไหม นี่ transfer นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น ที่ให้เราดู gate เนาะอัมสเตอร์ดัมที่ตรงบริเวณที่ transfer นะโอ้ที่นี่ transfer ไป China ด้วยเมื่อกี้ คนจีนเพียบเลยนี่ Internet Center ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะคะก็กำลังเปลี่ยนชุดเนาะแล้วก็ หมอจี๊บกำลังแต่งหน้า สวยแล้วสวยแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้หัวมันมากเลย
ใช่ ลองไฟเกือบ2 วันเนาะ36 ชั่วโมงก็ปกติหมอเป็นคนหัวมันง่ายอยู่แหละ อันนี้ยิ่งพอแบบอยู่ในห้องแอร์เย็นๆบนเครื่องมันก็จะยิ่งมันง่ายเนาะ ก็จริงๆก็มีเทคนิคนะคะสำหรับใครที่แบบเอาตัวรอด
ทำยังไง
ให้มันดูแบบไม่เป็นก้อนก็อันดับแรกก็คือซื้อแป้
dry shampoo ก็มีเป็นสเปรย์แล้วก็เป็นแป้งแบบแป้งลดความมันอ่ะ
ง เดี๋ยวแชมพูก็มีใช่ ใช่ ก็จะหายเป็นก้อนภายใน 5 วินาที
ใช่แล้ว
แต่ว่าเรามี ที่เราพกมาวันนี้ก็คือเป็น แชมพูนะคะ ที่จะเอาไปแบบ travel บนเครื่องได้
นี่คือแชมพูอะไร
แชมพู Follicare ค่ะ เป็นแบบ ขนาดพกพา แล้วก็เวลาเราเข้าไปที่ห้องน้ำสนามบินเราสระผมแบบเป็นห้องอาบน้ำไม่ได้เนาะเราก็หมอจะมีวิธีสอนแบบ
ฮะใส่ยังไง
partial
แล้วมีไดร์เหรอ
ไม่มีค่ะแต่ว่าเราจะสระแค่บางส่วน
โอ้โห หัวมันมาก
มันก็จะมันแล้วก็
หันหน้าทางนี้
มันก็จะดูแบบไม่ hygiene นะคะ ดูไม่สะอาดเดี๋ยวทำให้ดู อุปกรณ์ก็จะมีแชมพูเนาะแล้วก็ผ้าขนหนู อันดับแรกก็จะแบ่งปลอยผมก่อน
เออนะอ่ะดูกระจกนะ สระได้ด้วยเหรอ
ใช่เราจะสระอยู่แล้วเราจะตั้งใจจะสระอยู่แล้วนี่นะใช่ไหมก็แบ่งแค่เป็นข้างหน้าประมาณเนี้ยจุกเนี้ยจุกหน้าม้าเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เราดูมีvolume ของผม อย่างคนผมบางเนี่ยถ้ายิ่งผมมันมันยิ่งรีบแบนเนาะ เนี่ยดังนั้นเราใช้จุกนี้นะคะ
เขาให้ย้ายไป ขึ้น gate E7 นะคะ อันนี้ก็กำลังตามไปนะคะนี่ตามหมอจิ๊บไปเลย
เอาใหม่นะ เห็นไหมบอกได้
ก็คือทวีปอเมริกากลางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ baggage claim หรือเปล่าไป
Una hora y 50 minutos. Oye, es que hay a veces una convención allá. Sorry, ma'am, you gonna make the payment cash or credit card?
Cash.
Cash, okay.
In dollar, right?
Dollar, yes.
So it all of price is $58 that's it, right?
Yeah, that's
That's it.
Okay. For example, the rate is $48.
อ๋อ
And the additional person that's gonna be you or there is $10. That's why it's 58.
Oh.
So it was one two person is $48.
Okay, extra person, right?
Yeah, extra person, yeah, it's $10.
Yeah, I see.
อะไรนะ
ก็คือเขาบอกถ้าสองคน 48 แต่ว่าอันนี้มันเกินก็เลยบวกไปอีก10ดอลลาร์ต่อคน
Eso va?
โอเค What's your name?
Alfredo.
Alfredo โอเค
Alfredo.
เวสติน ปลายา โมวิต้าปานามา Welcome นะคะ
เรียกหวยมาก โอ้ดีอยากโอ้ยไม่ต้องมีอะไรเลยเตียงมันนอนได้หมดเลยค่ะ
มีอ่าง แล้วก็เป็นอย่างนี้ เขาเปิดทีวีรอด้วยอ่ะ อีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ gala dinner มันก็ต้องมี
เวลาหมอที่เกศาคุยกับคนไข้ที่มาแบบปรึกษาปลูกผมเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องยาก่อนว่าจริงๆ keyword ของการรักษาผมบางอ่ะมันคือยา การปลูกผมมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมที่มันหายไปแล้วเนี่ยมันกลับมามีอีกครั้งผมด้านหลังเนี่ยมีจำนวนจำกัดในแต่ละคนดังนั้น donor is limit นะคะต้องช่วยกันดูแล
เกศา Total Hair Solution.